มันมีปืนลูกซองอยู่ข้างล่างลงรถ
เฮ้ยแม่ตัวเนี้ยตกใจไอ้เหี้ย หยาบคายเนื้อหาที่รุนแรง เด็กที่อายุต่ำกว่า13 ปีให้ปิดไปเลยไอ้สัตว์ สวัสดีครับทุกๆคน ผม Chaser knight กูบอกอีกครั้งแล้วให้มองนี่ไอเวน
มันอยู่กล้อง
นะครับ วันนี้ เราจะมา เล่น
Granny
เกม Granny กูบอกกี่ครั้งแล้วให้มองนี่มันจะมองกล้องทำไมใช่ไหม นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
แล้วแม่
เราจะเล่นกันเลย มาเข้าเกมเลย
ใช่
นะครับทุกคน กด play เลย
แล้วก็นะ
จะมีการ ปรับโหมด hardcore นะครับทุกคน
แบบแม่
เราจะเลือก hard นะครับทุกคน แล้วก็จะเลือก high นะทุกคน เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
1 2 1
กดเลย มึงก็มานั่งดีอะ Day one นะครับทุกคน โอ้ shit
โคตร โอ้โหครับโคตรมืดเลย มาแล้วมาแล้ว
นะครับ เริ่มต้นมาเราก็จะ มีของแค่นี้ครับทุกคน เราสามารถลุกนั่งได้ นะครับทุกคน
ถ้าออกไปจะเจอคุณยายเดินผ่านตรง
เราจะไม่ออกไป
พี่โยนของก็ได้นะ
เราจะทำการล่อคุณยายนะครับทุกคน เราจะทำการ โยนตรงนี้ครับ แล้วก็
เฉียดหล่นลงหน้า ห้ามตกใจนะห้ามทุกคนครับห้ามตกใจ
มาแล้วครับ มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่เจอหรอกมั้ง ไม่เจอหรอกมั้ง
ไม่เจอไม่เจอ
อีโง่เอ้ย
ยายแก่เอ้ย
และคุณยายก็อาจจะวางกับดักได้นะครับทุกคน
เหี้ยมันก็ที่แทงหำกูเลย
ไปนะครับทุกคน
เห็นแต่ถ่ายการ์ดดูหรอ
คุณยาย เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เข้ามาตายเพื่อ โดนตัดแบต
เป็นหรอเพราะกูมัน I have to loving this
ทำไมอ่ะ
เหี้ยอะไรไม่รู้ เราสามารถต่อสู้คุณยายได้ปะ
พ่อมึงตายเหี้ยมันมีปืนลูกซองอยู่ข้างล่างลงรถ
เฮ้ยแม่ตัวเนี้ยตกใจไอ้เหี้ย
มาตัวไหนวะคุณยายอ่ะ
มาตอนไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยคุณยายมา กะ
มานะครับทุกคน Day 3 นะทุกคน มา เราจะสังเกตว่า
พี่ระวังใหญ่ใกล้ประตูมาก
ช่างหัวแม่ง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่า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 
เฮ้ย
ไอ้สัตว์กูว่าละ
มาแล้ว
เอ้าเฮ้ย ไม่เห็นเว้ย
เดินเดินใจเดินใจเดิน ไอ้ตาแก่เอ้ย
โคตรโง่เลย
ไอ้ตาแก่ไม่เห็นเหรอวะครับคุณผู้ชม
ไม่เห็นนะทุกคน
ไป
ไปทำการออกกันนะทุกคน
ห้ามดูอะไรกัน
คุณยายว่า ไอสัตว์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  ที่ไม่มีอันสิ้นสุด
ถ้าเปิดไฟนี่หมดความหลอน
เหยียบแม่งไหมน่ะ ผมจงใจเหยียบนะทุกคน
เร็วๆข้างหลัง
ตรงนี้เชื่อกู เอ้าไอสัตว์
จำได้ว่าคุณยายจะเดินมาข้างล่าง
หยิบของแล้วทำการ โดบแม่ง ผมทำการปิดประตูแล้วทุกคน ไม่เราจะไม่ก้มลง
แม่งเปิด
เชี่ย
ยัง
แล้วถ้าเราเปิดจะเป็นไงวะ
ก็ตาย อย่าไอ้เหี้
หวัดดีหวัดดีจ้าโอ้แม่มึงตาย
ย
มาไอสัตว์กูอยากจะแบบอาหารแม่จริงมึงก็มาดิแน่จริงมึงก็มาดิ
เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
โอ้ฟักอุ้ย
นะลองดูฉากชัตเตอร์นะดูฉากชัตเตอร์นะ
ตกใจเลยเหี้ย ชัตเตอร์คือเหี้ยเราที่ดูแค่
โหเหงื่อออกเหงื่อออก
เออ
เป็นไรวะ
เฮ้ยเรามาเกิดที่ไหนทุกคน
จะโดนคุณยาย
เฮ้ยคาซีนี้ผมไม่เคยดู
เออคุณก็มากัน
จริง เอา เฮ้ยเอา
คุณยายขับรถคุณยาย ไม่บ่อย คุณยายชนเรา
อ่ะแล้วตัวโดนมัดเหรอทำไมไม่ออกวะ รถมึงพ่อมึงขยับรถได้อะ
เฮ้ยน้องไฟมันกระพริบทำไมไว้ห่า
สำหรับ Chaser knight นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนวันนี้ที่เรามาเล่นเกม Granny เนี่ยเพื่อความสนุกสนานของทุกคนนะครับทุกคนถ้าไม่สนุกหรือว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าแบบเกมเหี้ยอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาไปแก้นะครับทุกคน
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมมานะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับทุกคน เอาใหม่พูดเร็วไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนี่ด้วยครับทุกคน
กดกระดิ่ง เป็น
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้รายการ Chaser knight ก็ขอ ลาไปก่อน